สวัสดีครับวันนี้ผมวิถีภูไทจะพาไปเบิ่งสวนสานต่อรอยพ่อนะครับสวนพอเพียง สานต่อรอยพ่อนะครับ ที่ เคยไปเบิ่งงานอยู่วังบ้านวังกระเบานะครับนครพนม แล้วเอามา ประดิษฐ์ เอามาพัฒนาสวนตัวเองนะครับ ผมจะพาไปเบิ่งนะครับ อยู่สวนว่ามีอะไรบ้างมีเพลแน่นะครับ ไปครับ มานี้พาเบิ่งมาเบิ่งสวนนะครับ สวนมะเขือ สวนมะเขือ สวน มีมะเขือมีพริกนะครับ ที่ปลูกไว้ นี่ก็กำลังเสิร์ฟปุ๋ยนะครับเสิร์ฟขี้ฝุ่น ฝุ่นขี้งัวครับเสิร์ฟกกมาคิดกกมาสลีปลูกน้ำกัน นี่เขาหลุมพอเพียง มีมะคิดเนี่ยมีมะสลีเนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ก็ผักอีตู ทางนี้นะมี มะเขือเนี่ยเป็นมะอะไรมะเขือก็เป็นดอกเป็นมะแล้ว ได้กินละได้กินละ ทางนี้ก็มี มะแตงนะครับมะแตงขี้หนูมะแตงน้อย มีแตง เป็นมาแล้วครับได้กินสองสามเทื่อแล้วครับกินกิน เว้นช่วงโควิดกักเดือนกักตัวสามเดือนนะครับมาอยู่นี่คือวันรอดอยู่ มาทั่วกันแล้วกำลังเป็นดอกมาทั่ว อืมทั่ว ทั่วพุ่ม แล้วพุ่นกับโอ้ยงานยาสูบนะพุ่นนะครับ ยาสูบผู้ยาสูบน้ำ ใส่ว่าขายได้เงินเป็นก้อน อันนี้ครับ ผักสลัดได้ผักสลัดแก้ว กำลังส่งกำลังงาม ทางนี้ก็ มะแตง แตงกำลังออกดอกกำลังเป็นลูกเล็กๆนะครับกำลังออกเป็นมาก ครับนี่ก็พืชผักสวนครัว ปลูกมะเขือ มะแตง โอ้นี่ก็มะโมเด้อนี่มะโมมันขึ้นพอดีตรงพอดีแล้วเอา ฝุ่นมาใส่มันนะครับจักเป็นมันไม่เป็นมันเป็นโรคกันละ นี่ก็ฟักทองได้มาอึนะนี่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 กลุ่มยาวๆนี่ นี่มาอึนะนี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้น มาทางนี้ก็มีเพอผักนี่โห ใบกะเพรานี่ใบกะเพรา มีมะแขวง มะเขือพวงของ นี่ก็มีผักแพรวนี่ เดี๋ยวนี่ก็มีกบเด้อนี่กบมันขะเบาอยู่ในฝานั่นแหละ <laughs> ฝา ถังนะครับมันสนอยู่นั้น นี่ก็ ปลาดุกได้นี่ขังหอยเนี่ยขังปลาดุกน้ำนะครับ อยู่ในน้ำนี่ละมีทั้งหอยมีทั้งปลาดุกเอามาขังไว้ ยามหน้าเราได้ปล่อยอ้อ ทางนี้ก็ยาสูบนะครับยาสูบนี่ยาสูบบริษัทอดัมนะครับบริษัทอดัมส่งเสริม ปลูกเพื่อจำหน่ายต่างประเทศนะครับ อันนี้ละอยู่ในน้ำยานี่ละปีละสองสามหมื่นนะครับเกษตรกรอยู่ในน้ำยาสูบนี่ละ เราไปเบื้องส่วนทางนี้นะครับมะเขือเก้านะครับตอนนี้มะเขือปี ปลูกปีกายนี้ยัง ยังพอได้ เก็บผลผลิตอยู่นะครับ โอ้ไปเนี่ยไปแกนำสารต่อรอยพ่อเนี่ยเพราะยังอยู่เนาะ <laughs> ฮะนี่ครับ อันนี้ก็ไปศึกษาดูงานมาตัดพวกวัดบ้านวังกระเบานะครับ แล้วก็มา ต่อเติมในสวนของเรานะครับมาศึกษาดูงานแล้วก็มาปฏิบัติในสวน นี่ครับ เราส่วนเอ็ดโคกหนองนาอยู่นะครับจะไม่ได้เอ็ดน้ำเพิ่น นี่เราเอ็ดโคกหนองนามันต้องได้ <coughs> ไปประชุมไปอบรมผู้เนี่ย เฮาเอ็ดตามความคิดของเฮานะครับ ความคิดของเฮานี่เอ็ดอะไรก็เอ็ดได้ มะเขือมะพร้าวก็ใหญ่แล้วนี่มะพร้าวในสวนเก่าตอนนี้ ปลูกในปีสองปีนี้นะครับ มะฮุ่งก็มี ตอนนี้ก็มี กกเสาวรสได้นี่ เครือเสาวรสนะครับมา ฝั่งเพิ่นก็มาสีดาฝรั่งนะครับ นี่ก็บ่อปลานะครับบ่อปลานี่คือจับบ่อปลาดุกนี่ก็จับขายไปละ จับขายหมดแล้วนี่นี่ย่างกันเลยไม่ได้ไปเลยนะครับ นี่มะม่วงกำลังออกดอก สุกขกก <laughs> เอาปิดเฮงโง่ใช่บ่ นี่ครับ อันนี้ก็บ่อกบนะเนี่ยบ่อกบนะครับ บ่อกบบ่อกบ ส่วนสิเคอร์นี่ก็หลายนะครับ สิเคอร์ มะม่วง นี่ก็บ่อปลานะครับบ่อปลาเลี้ยงปลาในพลาสติกนะครับบ่อพลาสติก นี่ก็ไผ่กิมซุงนะครับนี่ไผ่กิมซุงก็ป้าหลายต้นหลายกออยู่ไร มาปลูกเป็นสิบกว่าไปนะครับไผ่กิมซุง พริก นี่มะละกอบ้ากอกนี้ยังดกอยู่นะครับนี่ ตัวนี้ยังดก มีห้องน้ำพร้อมนะครับเพื่อมาเยี่ยมเมืองสวนนะครับ มีห้องน้ำไม่ได้ยากละไม่ได้คุดคุ้มครับ <laughs> นี่ก็ต้นมะเฟืองนะครับ ฟักทองเพื่อเอาดอกละได้นี่เอาดอกนะเป็นมาน้อยแล้ว ช่วงนี้ปิดไปเสื้อนั่นแกงหน่อไม้ <laughs> นะครับ ตรงนี้ก็กระเจียวได้เลย ต้นกระเจียวกระเจียวหวาน พอหน้าฝนพอฝนตกพอมันจะโป่งนะครับมันจะขึ้นใหม่ มาหุ่งมาหุ่ง ขางนี่ก็จะก้าวคือขางมาโบบนั่นเองเออมาโบบกำลังขึ้นนะครับ ขึ้นมานี่ละขางมาโบบเนี่ยขางมือเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่มันละขึ้นนะครับ มะพร้าวก็ใหญ่ๆแล้วเริ่มใหญ่แล้วมะพร้าว ส่วนนี้บ้าขาแม่น <coughs> คือกักโควิดนี่ก็ป้าอยู่ได้สว่าอยู่ได้นะครับ ปลูกผักกินเอง นี่ละกินมะฮุงสุกแล้วกับเขาเนี่ยมันได้ <laughs> โอ้ นี่แหละขอสุกลูกเดียวนะครับไหมเอาซะก่อน มันสุกลูกเดียวนี่นี่ <laughs> บัดกกสุกลูกเดียวนี่ นี่ นี่ก็กกมะเขือนะครับนี่ก็ปลูกไว้แต่ปีกายนี้นี่ ยังมีผลผลิตให้เก็บอยู่นะครับ อย่างไรอย่างไรมะเขือนี่พอได้เก็บพอได้กิน ปลูกใหม่ก็มีตัวนี้ยังของเก่า ต้นมะกรูด นี่ก็ไร่ยาสูบนะครับ ปลูกในหนึ่งไร่ในยาสูบ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามรับชม อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ด้วยครับ สวัสดีครับ